สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวนะครับเป็น เครื่องตัวอย่างนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะ จัดชุดประกอบเองนะครับพอดีว่า มีลูกค้านะครับสั่งนะครับเป็นชุดประกอบเองนะครับเป็นรุ่น คลาส D นะครับ2021นะครับที่ ผมได้ลง โปรโมทไว้นะครับแล้วก็เผอิญว่าลูกค้าเนี่ยได้เห็นคลิปนะครับก็เลย โทรมา ขอคำแนะนำนะครับแล้วก็อยากจะ จัดชุดใหญ่ๆสักชุดหนึ่งนะครับเอาไว้ขับดอกลำโพงนะครับ แบบแน่นๆจุกๆนะครับก็เลยว่า ก็เลยแนะนำสเปคไปนะครับลูกค้าก็โอเคตอบตกลงว่าเอาสเปคนี้เลยนะครับก็เลยจัดชุดมานะครับแล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับ ใครที่มองหานะครับชุดประกอบเองหรือว่าเครื่องเนี่ย แรงๆนะครับที่อยากจะไปประกอบเองแบบไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ขั้นตอนไม่เยอะนะครับแล้วก็เป็นคลาส D นะครับสายโหดนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นสเปคนะครับเป็นหม้อลูกใหญ่เลยนะครับ นะฮะเป็นหม้อลูกใหญ่เลยตัวนี้นะครับ18โค้งหล่อนะครับข้างละ4เนี่ยสบายๆนะครับ21นิ้วเนี่ยสบายๆเลยนะครับก็ใครที่อยากจะเอาไปนะครับ ใช้งานนะครับพวกงานเครื่องไฟกลางแจ้งนะครับ นะฮะหรือว่าไปเปิดใช้ในบ้านหรืองานกลางแจ้งทั่วไปเนี่ยใช้ได้ดีมากตัวนี้นะครับ ก็วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเป็น C16 ลูกนะครับ เป็น C8 ลูกซ้อนกันนะครับ2แถวนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อ 40 แอมป์ตัวพิเศษเลยนะครับที่ผมสั่งพันนะครับ นะฮะ มี soft start ให้นะครับตัวนี้จะเป็น soft start 60 แอมป์นะครับเครื่องนี่เปิดนี่ smooth มากนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างนะครับอุปกรณ์หน้าหลังกล่องมีสายไฟให้ครบทุกอย่างนะครับสำหรับการจัดชุดประกอบของผมนะครับสายไฟเข้าเครื่องนะครับ กล่องนะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องรุ่น VIP ตัวนี้นะครับและกล่องรุ่นนี้ก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับ นะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หมื่น กลางๆนะครับประมาณหมื่นกลางๆนะฮะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่กล่องนะครับ ไม่เอากล่องแบบราคาสูงนะครับราคาก็จะถูกลงมา อย่างคาปานะครับถ้า16ลูกนะฮะลูกค้าบอกว่า ลดลงเหลือ12ลูกได้ไหมนะครับก็ได้นะครับราคาก็จะถูกลงมานะครับ ตัวนี้สูง 4.2 นะครับลึก20นิ้วนะครับสวยมาก นะครับ มีพัดลม4ตัวนะครับ balance นะครับนี่เลยนะตัวนี้บิดไม่ใช่อันนี้พาราเทอร์โบนะครับ ที่ใช้กับคลาส D ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าจังหนับนะฮะ นะครับ ไดโอดนะฮะ ไดโอดบิด4ตัวนะครับ นะฮะก็มีให้อุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างน็อตพวกอะไรเนี่ยก็มีให้ครบหมดเลยนะครับลองปริ้นเนี่ยนะครับ นะฮะไปถึงลูกค้าก็สามารถประกอบลงเครื่องได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นนะฮะ คลาส D ตัว 2021 นะครับที่ได้โปรโมทรีวิวไว้นะครับ ข้างหลังแท่นนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม 3.5 นิ้วนะครับ4ตัวนะครับ มีตัวประกบพัดลมให้ด้วยนะครับไม่ต้องหยอดกาวนะฮะ ข้างหน้าก็จะมี เป็นตัววัดโวลต์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้วัดแอมป์ด้วยอย่างเงี้ยก็บอกได้นะครับนะราคามันก็ ปรับไปตามออปชั่นต่างๆนะครับ นะก็มารีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะจัดชุดแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับบอกเลยว่า โอ้ขับเหลือๆเลยนะครับ18ครั้งละ4ดอกโค้งอ้อเนี่ยนะครับเพราะคลาส D เนี่ย มันกินสูญเสียน้อยนะครับ หน้ากล่องถ้า VIP ตัวนี้ก็จะมีหน้าสีขาวกับหน้าสีดำนะครับเลือกได้ หรือจะเอาหน้าอื่นก็ได้นะครับเป็นวัดโวลต์ธรรมดาหรือจะเป็นหน้าไฟตรง2โลโก้นะครับหรือจะเป็นไฟตรงไฟเฉียงธรรมดานะครับก็นะครับ ลูกค้าก็ปรึกษาได้นะครับ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งชุดนี้นะครับเป็นบล็อกชุดนี้ก็จะมี แผ่น โลโก้ให้นะครับ สวิตช์ลูกบิดแกนยึดสายนะครับ นะครบเลยตรงนี้นะครับลูกค้าก็แค่ไป วายสายนะครับไปเจาะยึดน็อตนะครับวายสายนะครับอย่างตัวนี้คลาส D เนี่ยก็อย่างที่ผมลงรีวิวไปว่าจุดต่อมันจะไม่ยุ่งยากนะครับจุดต่อไม่ยุ่งยากนะครับ นะฮะ ก็มีแค่ไฟเข้าบวกลบ กาวสายลำโพงนะครับเพราะชุดนี้มันมีป้องกันลำโพงให้ในตัวนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น Input สาย volume นะครับแล้วก็จะมี จุดต่อ Protect นะครับป้องกันลำโพงตรงนี้นิดนึงนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวก็จะทำการแพ็คส่งนะครับถ้าอย่างนี้ต้องแพ็คส่งนะครับแยกกล่องนะฮะอย่างหม้อแปลงก็ต้องแยกไปนะฮะ รวมกันไม่ได้นะครับไปถึงนี่หูเบี้ยวแน่นะฮะ โอเคนะครับใครที่สนใจนะครับหรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมต้องการเป็นโมดูลคลาส D อย่างเดียวนะครับหรือต้องการให้จัดชุดแบบนี้จะชุดเล็กกว่านี้ก็มีนะครับนะฮะขับ15นิ้ว2ดอกนะครับ15นิ้วข้างละ4ดอก18นิ้วข้างละ2 18ข้างละ4แต่เป็นรุ่นรองกว่านี้ก็มีนะครับ หรือจะเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นะครับก็ได้นะครับก็เพิ่มหม้อแปลงไปแต่ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอ้มัน แทบจะนะครับ แทบจะสุดแล้วนะครับนะฮะ สำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ สำหรับคลาส D นะฮะ โอเค นะฮะ ยัง ลูกค้าที่สนใจเนี่ยที่ถามผมนะครับว่า ผมเน้นคำว่าขับดอกลำโพงมากกว่านะคือบางครั้งลูกค้า จะถามว่ามันขับได้กี่วัตต์กี่วัตต์อย่างเงี้ยนะครับก็คือ อย่างผมเนี่ยนะครับผมก็บอกตั้งแต่คลิปต้นๆแล้วนะครับว่าระหว่างกำลังวัตต์กับกำลังขับเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะ สวนทางกันนิดนึงอย่างสมมติว่าอย่างผมเนี่ยก็คือเน้นใช้งานจริงนะครับเสียงดีนะครับเสียงแน่นนะครับแล้วก็ทนทานนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผม ลูกค้าแค่บอกโจทย์ผมว่า เอาไปขับดอกกี่นิ้วข้างละกี่ดอก ดอกโครงแบบไหนนะครับแค่นั้นพอ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะอธิบายให้สเปคให้ลูกค้าฟังเองว่าใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับ ลูกค้าตีโจทย์บอกว่าเอาต้องการกำลังวัตต์เท่านี้นะครับพอไปใช้งานจริงเนี่ย มันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับนะฮะมันไม่ดีเท่าที่ควรฉะนั้นเนี่ยให้ระบุเรื่องจำนวนดอก แล้วก็ขนาดดอกมาแค่นั้นพอนะฮะ โอเคนะครับผมก็ รีวิวเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าดูเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับทาง LINE Hatsakorn 35เบอร์โทรก็0655491425นะครับ บางครั้งนะครับเห็นลูกค้าบางท่านเนี่ยนะครับบอกว่าอย่าง LINE เนี่ย add ไม่ได้นะครับบอกว่าผมเพื่อนเต็มหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะนี่ผมก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับถ้าลูกค้าท่านใด add ไลน์ไม่ได้แต่มี Facebook นะครับลูกค้า add Facebook มาเลยนะครับ นะฮะกดมาที่ลิ้งเฟซบุ๊กส่วนตัวผมได้ผมจะมีลิ้งเฟซบุ๊กไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับกดคำไอ้ตรงคำว่าเพิ่มเติมอะดูข้อมูลเพิ่มเติมอะ มันก็จะมีลิ้งเฟซบุ๊กผมเลยลูกค้าก็กดลิงก์นั้นปุ๊บมันก็เข้ามา Facebook ส่วนตัวผมเลยครับ ก็ ทัก message มาก็ได้นะครับ ทักแชทมานะครับ หรือจะกดติดตามมาดู ความเคลื่อนไหวนะครับ หรือ อุปกรณ์อะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับ หรือจะมาตรวจสอบก่อนก็ได้นะครับ ว่าผมมีตัวตนจริงไหมนะครับ ส่งของจริงหรือเปล่า หรือว่า มีการ นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีการส่งของมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยังไงนะครับ ก็ กดเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามคุยกันก่อนก็ได้ ยังไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับ ก็ถ้าคุ้มค่านะครับ คุ้มราคานะครับ แล้วแรง ด้วยนะครับ ก็ นะฮะ ก็ต้องช่างหัสเท่านั้นนะครับ ใครที่ให้ผมเป็นที่ปรึกษานะครับ ก็หลายท่านบอกว่าเอ้ยช่างหัสจะจัดของนะครับ ก็ทำไมคล้ายๆกัน แต่รู้สึกว่าทำไมมันเสียงดีแล้วก็แรงกว่าบางท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็นะครับ ถ้าเป็นคำชมก็ยินดีน้อมรับนะครับ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ